อาการจิตตกเพราะพื้นปูนมีอยู่จริง สังเกตไหมทำไมผู้หญิงบางคนเวลาเมนมา เขาจะรู้สึกแย่เวลาอยู่ในกรุงเทพแล้วมองไปเห็นแต่พื้นปูนไม่มีดินเลย จะ rotate ไปตรงไหนก็มีแต่ปูนปูนปูนดินอยู่ไหนเพราะลึกๆแล้วในหัวใจเราโหยหาธรรมชาติอยู่เสมอ และเราก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่จริง ๆ ต้องอยู่ท่ามกลางต้นไม้ธรรมชาติ เชื่อไหมมีอยู่วันหนึ่งฉันจิตตกหนักมาก แล้วฉันก็หาสาเหตุไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไร ปั่นจักรยานไปก็เจอแต่พื้นปูนเจอแต่ควันรถแล้วมันก็รู้สึกแย่มาก ฉันก็เลยไปซื้อแซลมอนมากินโอเคมันดีขึ้นหน่อย แต่ว่ามันก็ยังเศร้าอยู่ ฉันก็เลยคิดว่าเฮ้ยงั้นไปดูผู้ชายดีกว่า ก็เข้าไปดูแมนสรวงคนเดียว คือผู้ชายก็หล่อจริง ๆ แต่ว่าดันมีคนกรนอยู่ในโรงหนัง เครียดหนักกว่าเดิมเลยตอนนั้น แต่รู้ไหมว่าทำไมสุดท้ายถึงหาย เพราะว่าตัดสินใจตื่นเช้า เดินไปสวนลุม แกเชื่อไหมว่าบรรยากาศตอนเช้า ช่วงหกโมงมันต่างกับบรรยากาศตอนดึกมาก เราได้เห็นผู้คนที่แตกต่างกันไป แต่ละคนก็คือดูสดชื่น ได้เห็นภาพที่เราไม่เคยได้เห็น ได้เห็นธรรมชาติ แล้วอยู่ๆฉันก็หายจิตตกเฉยเลย มันดีขึ้นมากจริงๆนะ แถมกลับมาก็ยังมีเวลาได้ทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำ เช่นกินน้ำเต้าหู้ และกินข้าวโพดเน่า <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจิตตกอยู่ ลองไปในพื้นที่สีเขียวดูก่อน สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ในตัวแกมันอาจจะกำลังทำงานอยู่ ว่าอยู่ห่างไกลธรรมชาติมากเกินไปละอ่ะสับวันนี้ rotate.